กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขาใครสนใจลงโฆษณาในเบรกสุดท้ายก็ลงได้นะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านั่นเองนะคุณผู้ชมขานะคะ มากันที่ข่าวนี้เลยแล้วกันนะคะเงียบๆไปนานเนาะจริงๆแล้วลิเกเนี่ยมันก็มีคนดูอยู่แล้วนะแต่ว่าตอนหลังมันไปแพ้หมอลำไงเพราะหมอลำเนี่ยมันมันโจ๊ะมันแดนมากกว่าไงคนเขาก็เลยไม่ค่อยดูลิเกแล้วหลังๆนะมันเคยมีเวทีลิเกกับเวทีหมอลำเปิดประชันกันนั่นลัน แล้วมีคนเขาถ่ายมาลงเว็บนางงามอ่ะลิเกไม่มีคนดูเลยหมอลำเต็มเลยอ่ะล้นเลยอ่ะนะคะ อ่ะหนึ่งในลิเกชื่อดังของเมืองไทยนะคะศรรามน้ำเพชรนะคะเฮปลุกกระแสลิเกฟีเวอร์เหรอเชื่อนะคะ ดำดงเหรอ เอาอยู่ วงการลิเกกลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะหลังกำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียลรวมถึงพระเอกลิเกคนดังอย่างศรรามน้ำเพชรนะคะที่อยู่เบื้องหลัง ตลกลิเกคนดังดำดง เป็นขวัญใจแฟนลิเกอยู่ตอนนี้จนสามารถปลดหนี้สร้างบ้านให้ครอบครัวได้สำเร็จเราไปฟังดูลีลาเขาก่อนเอาไปฟังกันไปไปฟังไป
แต่งตัวมาแบบหุ่นไปแล้วละโกแต่งตัวมาแม่หุ่นไปแล้วละโกสีเป่าหุ่นมาสู้ข้าแค่โนอายต้องไปยังไงตัวโนนะ ผู้สาวสาวไปก่อนผู้สาวเนื้อเมื่อกางเกงในสีเหลือง
สีขาว
คือเป็นอายที่น้องโอ้ยละได้โอ้ยละได้น้อยเอ้ยพระเอิงเอ้ยเออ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 ลืมหัวสิบ นุ่งผ้าตามาพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย
ค่ะ ศรรามน้ำเพชรนะคะเผยเรื่องให้ฟังว่านะคะดีใจกับกระแสฟีเวอร์นะคะ ทำให้คนรู้จักลิเกมากขึ้นนะคะมีความสุขที่เกิดมาเป็นพระเอกลิเก ทำให้มั่นใจว่า ต่อไปลิเกจะได้ไม่หายไปอย่างแน่นอนจะผลักดันให้ไปไกลถึงระดับโลกนะคะ ตอนนี้คิวยาวนะคะไปถึงปีเจ็ดสิบแล้วนะคะดำดงมีผลมีผลมากๆทำให้ลิเกบูมนะคะ ยินดีกับน้องปลดหนี้ปลดสินบ้านนะคะ ปัดเป็นป่าดันอืม ค่ะน้องก็สวยนะ เออตัวจริงสวยนะ เออตัวจริงเขาสวยเด้อเขาสวยเด้อ เออเขาสวยเด้อตัวจริงอ่ะตอนที่เขาไม่แต่งตลกเขาสวยเด้อ ตอนนี้ลิเกอ่ะอันนี้พูดตรงๆนะ ไปเจอหมอลำก็เหนื่อยนะ อย่าโกรธนะ ตอนเนี้ย คือคนดูลิเกมันก็มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ย ไปเจอหมอลำอ่ะ หมอลำนี่มันทุกกลุ่มเลยอ่ะ กระเทยผู้ชายผู้หญิงคนแก่ ดูหมด หมอลำไปเล่นที่ไหนเนี่ยไม่ค่อยขาดทุนมีแต่ได้กำไร ลิเกนี่ก็ต้องลุ้นฟ้าลุ้นฝนไปเล่นว่าไปเล่นจังหวัดไหน แต่มันก็มีแม่ยกตามมานะรันเนาะ มันก็มีแม่ยกแต่หมอลำก็ไม่แพ้นะ ถ้าคนเต็มมันก็ขายบัตรได้เยอะรันเข้าใจไหมอ่ะ อืมแต่ฉันว่าหมอลำปีนี้ยุคนี้คือหมอลำลิเกยังห่างไกลแล้วนะคะ อ่ะอันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของคดีป้าบัวผันใช่ไหม ศาลปรับผู้ปกครอง ห้าพัน บาทขาดตัวนะคะคดีป้าบัวผันนะคะ สะท้อนบทเรียนสังคมนะคะเหตุการณ์ที่เกิดที่สระแก้วเนาะ คดีความคลี่คลายของคดีฆาตกรรมนะคะสะเทือนขวัญป้าบัวผันที่เยาวชนเยาวชนวัยรุ่นชายนะคะจังหวัดสระแก้วนะคะรุมทำร้ายป้าจนเสียชีวิตอย่างโหดร้ายมีความคืบหน้าล่าสุดนะคะ คำพิพากษาระบุว่าผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุทั้งห้าคนทุกทั้งห้ารายเนี่ยเขาจะต้องถูกปรับเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมลัน ต่อรายแต่เนื่องจากได้มีการรับสารภาพจึงได้รับการลดโทษเหลือเพียง ห้าพัน บาทต่อราย ด้วยข้อหาปล่อยปละละเลยให้เด็กในประพฤตินะคะประพฤติตนไม่เหมาะสมจนทำให้สู่การกระทำความผิด ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ หลังจากนะคะการอ่านคำพิพากษาผู้ปกครองของผู้ต้องหาก็ได้ทยอยกัน กลับภายในวันในวันในเวลาเดียวกันอย่างรวดเร็วแต่เขาบอกมีคนนึงไม่มีเงินจ่ายนี่รันแต่ต้องมาบำเพ็ญประโยชน์ใช่ไหม อย่างไรก็ตามโทษปรับที่ผู้ปกครองได้รับถือเป็นเพียงส่วนน้อย เมื่อเทียบกับความเสียหายและก็ความบาดแผลทางจิตใจที่เหยื่อนะคะอย่างป้าบัวผันเนี่ยนะคะและก็ครอบครัวต้องเผชิญประกอบกับเด็กและก็เยาวชนและก็ผู้กระทำความผิดต้องรับโทษตามกฎหมายอีกระยะหนึ่ง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนสำคัญให้กับสังคมไทยตระหนักถึงความสำคัญของการอบรมเลี้ยงดูเยาวชนอย่างถูกต้อง นะคะ ทางด้านเยาวชนก็ได้มีการชาวเน็ตใช่ไหมได้มีการแสดงความคิดเห็นนะคะชีวิตป้าราคาแค่สองหน่วยสิบร้อยพันสองหมื่นห้า ในตอนนี้พิมพ์ผิดถูกขออภัยแต่สงสารป้ากบจับใจ ผู้ปกครองก็โดนน้อยจัดเลยต้นเหตุที่ทำให้เด็กเป็นแบบนี้ กฎแห่งกรรมรอทำงานอยู่เช่นอยู่อยู่อยู่เช่นอะไรก็ไม่รู้ และเป็นในพื้นที่นั้นจะสงบอีกต่อไปไหมไหมอันนี้เป็นศาลชั้นต้นใช่ไหมรัน เดี๋ยวเขาจะมีอุทธรณ์อีกเขาสู้ถึงสามศาล อันนี้ศาลชั้นต้นลูกศาลชั้นต้นศาลชั้นต้นแล้วจะมีศาลอุทธรณ์แล้วก็มีศาลฎีกาถ้าเรามีความรู้สึกว่า ศาลท่านตัดสินแล้วเรารู้รู้สึกว่า ไม่ ยังติดค้างอยู่ในใจเราสามารถจะอุทธรณ์ได้ เราสามารถอุทธรณ์ได้อีกเอออันนี้แค่ศาลชั้นต้นลูก นะคะ เราสู้กันถึงสามศาล ศาลชั้นต้นเนี่ยครับพอพิพากษาแล้วว่าเด็กมีความผิดแต่มันมีกฎหมายคุ้มครองเด็กเข้าใจไหมลันมันมีกฎหมายคุ้มครองเด็กเขาก็เลยปรับผู้ปกครอง ทีนี้เนี่ยชั้นต้นจบแล้วแล้วเดี๋ยวอีกสามสิบวันเขาต้องยื่นศาลอุทธรณ์ ก็ต้องดูว่าทางญาติเนี่ยเขาจะยื่นศาลอุทธรณ์ให้ทนายเขียนอุทธรณ์หรือเปล่าเพราะศาลอุทธรณ์เนี่ย องค์คณะศาลเขาเปลี่ยนอีกนะ ไม่ใช่ศาลไม่ใช่ศาลชั้นต้นมาตัดสินแล้วนะจะเป็นศาลอีกองค์คณะหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อกฎหมายมันก็จะ มันก็จะเป็นอีก ระดับอุทธรณ์แต่ถ้าอุทธรณ์เรามีความรู้สึกว่า ยังไม่พอใจยังอืมเราก็ฎีกาได้เราสู้กฎหมายบ้านเราสู้กันสามศาลนะคะ ไม่ใช่ศาลชั้นต้นแล้วจบเนอะสู้กันถึงสามศาลเดี๋ยวนี้ศาลพิจารณาคดีเร็วค่ะชั้นต้นอุทธรณ์นี่ประมาณไม่กี่ปีไม่ถึงปีก็เสร็จแล้วปีนึงก็เสร็จแล้ว นะรวมสองศาลปีนึงก็เสร็จแล้วศาลฎีกาเดี๋ยวนี้ศาลท่านทำงานเร็ว ศาลท่านทำงานเร็วเดี๋ยวนี้นะคะ โอ้ เมื่อก่อนสู้เขาสู้กันเป็นสิบสิบปีนะลัน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ศาลเขาทันสมัยแล้วเขาปรับเรียบร้อยแล้ว เขาพิจารณาเร็วนะคะแต่ต้องเห็นใจศาลด้วยนะคะทุกทุกศาลไม่ว่าจะเป็นชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกานะเพราะว่าคดีแต่ละจังหวัดเนี่ย ศาลท่านขึ้นเนี่ยปีนึงเป็นแสนแสนคดีนะ รู้หรือเปล่าศาลท่านขึ้นปีนึงเป็นแสนแสนคดีนะที่เต๋าบอกเลยนะทำงานหนักนะศาลนะคนเป็นศาลนี่เหนื่อยนะน่าเห็นใจท่านนะ เออนะคะเอาเวลาหมดแล้วนะคะใครสนใจลงโฆษณาก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า วันนี้พี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ